Hello ทุกคน ออมจะมารีวิวการเอาซุปเปอร์คาร์มาซ่อมสีตัวถังที่ C PAINT Pop-up Store รูปแบบใหม่ ที่จะทำให้การซ่อมสีง่ายกว่าเดิม เมื่อวานออมขับเจ้า Panamera สี่ ไปขูดกับฟุตบาท จนเป็นรอยยาวที่กันชนหน้าบอกเลยเศร้ามาก ด้วยความที่ไม่ชินกับขนาดรถเลยโดนไปเต็มๆ ตอนนี้ก็เลยต้องรีบหาที่ซ่อมแบบด่วนๆ ก็เลยอยากได้ศูนย์ซ่อมสีที่ไว้ใจได้ ออมเลยเลือกมาใช้บริการที่ C PAINT หลังจากได้โทรนัดหมาย ออมก็นำเจ้า Panamera สี่ มาที่ C PAINT ศูนย์พระราม ห้า ซึ่งจะบอกว่า C PAINT เขามีถึง เจ็ด สาขาเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้า
พอดีว่าเพิ่งไปทำตัว Porsche Panamera สี่ เป็นรอยมาค่ะ
สบายมากค่ะ ปกติเรารับทำรถซุปเปอร์คาร์อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูรอยที่รถกันนะคะ
จะบอกว่าสะดวกสุดๆ เพราะพอมาถึงเจ้าหน้าที่ของ C PAINT ก็จะขอประเมินจุดที่ออมจะต้องซ่อมแซมอย่างละเอียด
รอยแค่นี้สบายมากค่ะ เดี๋ยวทาง C PAINT ดูแลให้นะคะ มีรถสไลด์มารับไปซ่อมสีถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องขับรถเข้าไปเอง
ที่นี่เขายังมีระบบการรับจองคิว และติดตามการซ่อมผ่าน Line Official ของ C PAINT ซึ่งออมชอบมาก ๆ เพราะเราสามารถติดตามการซ่อมแบบ Real Time ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังมีบริการรถเช่าระหว่างรอซ่อมอีกด้วย ซึ่งมันครบวงจรมาก ๆ และมืออาชีพสุด ๆ ตอนนี้ออมสบายใจละ ได้ฝากเจ้า Panamera สี่ ให้ C PAINT เขาดูแล ซ่อมสีระดับโปรบริการแบบมือหนึ่งที่ C PAINT